สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงคร่าวๆดวงโดยรวมของชาวราศีธนู หรือชาวลัคนาราศีธนูก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม จนถึงวันที่ 15 มกราคม สัญลักษณ์นะคะก็คือคนโก่งคันธนู เลขประจำราศีก็คือเลข 5 นะคะ หรือว่าดาวพฤหัสนะคะ ธาตุประจำราศีธนูก็คือธาตุไฟนะคะ ส่วนในเรื่องของ การงานนะคะ เราจะดูที่ดาวพุธนะคะ เลข 4 การเงินเราจะดูที่ดาวเสาร์เลข 7 ความรักเราจะดูที่ดาวพุธเลข 4 เรื่องครอบครัวเราจะดูที่ดาวพฤหัสเลข 5 เรื่องโชคลาภการเสี่ยงโชคเก็งกำไรดูที่ดาวศุกร์เลข 6 นะคะ ในเรื่องอุปนิสัยของชาวราศีธนูหรือชาวลัคนาราศีธนูนะคะ โดยรวมๆคร่าวๆแล้วนะคะ ชาวราศีธนู ส่วนมากเราจะเห็นได้ว่า ชาวราศีธนูเป็น เหมือนคนหยิ่งนะคะ หรือว่าเป็นผู้ที่ถือตัวถือดีนะคะ เอาแต่ใจตนเอง เป็นที่ตั้ง หัวดื้อ มักจะมองคนอื่นแล้วคิดว่าคนอื่นเขาทำอะไรไม่ได้เทียบเท่าตนเองนะคะแต่ว่า ในด้านของจิตใจชาวราศีธนูนะคะ ก็เป็นคนที่มีจิตใจดี รักความยุติธรรมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผล เป็นคนที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เชื่อถือได้นะคะ หากบุคคลใดนะคะที่ไร้เหตุผล ชาวราศีธนูมักจะไม่เอาด้วยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าคิดว่า เหมือนกับบุคคลนั้นนะคะ ไม่ชอบใจนะคะ ชาวราศีธนูจะไม่ชอบใจนะคะ ไม่ใส่ใจ ชาวราศีธนูจะเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ใจบุญสุนทาน แต่ว่าค่อนข้างใจร้อนนะคะทำอะไรชอบทำแบบรวดเร็วนะคะ แล้วก็ทำให้เหมือนทำให้ได้ทันอกทันใจนะคะ ไม่ชอบอยู่นิ่ง ไม่ชอบอยู่กับที่ แล้วก็ มักจะทำอะไรนะคะ ที่แบบว่า เหมือนกับ ไม่เป็นสุขนะคะ อยู่ไม่เป็นสุขชาวราศีธนูนะคะ แล้วก็ได้ในด้านสติปัญญานี้คือเป็นคนที่มีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดนะคะ แล้วก็มองคนออกได้ชัดเจนนะคะ รู้ว่าจิตใจบุคคลนั้นเป็นอย่างไรนะคะ แม้ว่าชาวราศีธนูนะคะ จะชอบ เก็บตัวเงียบนะคะ หรือว่าเก็บความลับนะคะ ไว้กับตนเองนะคะ แต่ว่านะคะยังถือได้ว่าชาวราศีธนูเนี่ย ถ้าแบบ เหมือนกับมีเหตุการณ์ใดนะคะที่ทำให้ชาวราศีธนูนะคะ เหลืออดหรือว่าอดทนไม่ไหวเนี่ยก็ชาวราศีธนูสามารถระเบิดอารมณ์หรือว่าทำให้แตกหักหรือว่า มีการทะเลาะเบาะแว้งกับบุคคลนั้นได้นะคะชาวราศีธนูเนี่ยมักไม่ค่อยจะขัดใจคนอื่นนะคะแต่ว่า ค่อนข้างจะมีนิสัยขี้เกรงใจคนอื่นนะคะ เรามาดูดวงดาวที่มีการโคจรเคลื่อนย้ายในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ คำนวณได้ว่า ดวงดาวที่มีการโคจรเคลื่อนย้ายในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2563 เนี่ย วันที่ 9 ตุลาคมจะมีดาวอังคารโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ราศีมีน คือภพสาชะของชาวราศีธนูนะคะ ภพสาชะนี่ก็จะหมายถึงการเกิดร่วมกันพี่น้องท้องเดียวกันคนใกล้ชิดหรือว่าหากเป็นเรื่องเพื่อนก็จะเป็นเพื่อนประมาณคบค้าสมาคมหรือว่า อีกในหนึ่งก็คือในเรื่องของข่าวสารการเดินทางในระยะใกล้ๆนะคะ ในวันที่ 10 ตุลาคมจะมีดาวพุธโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ ราศีกัน เป็นภพสุภะนะคะของชาวราศีธนู ภพสุภะนี้นะคะก็จะหมายถึง ภพในเรื่องของความสวยงามความสงบความเรียบร้อยภายในบ้านเรือนหรือว่าการดำเนินชีวิตนะคะหรือว่าอาจจะหมายถึงการเดินทางไกลไปต่างประเทศก็เป็นได้นะคะสำหรับท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ ในวันที่ 17 ตุลาคมจะมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะอยู่ในภพกัมมะภพกัมมะก็จะหมายถึงอาชีพการงานนะคะกรรมเก่าตั้งแต่อดีตนะคะ วันที่ 24 ตุลาคมจะมีดาวศุกร์โคจรย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะราศีกันก็จะเป็นภพสุภะนะคะ ภพสุภะนี้ก็จะหมายถึง ในเรื่องของ ความสวยงามความสงบความเรียบร้อยภายในบ้านเรือนหรือว่าการดำเนินชีวิตนะคะหรือว่าการเดินทางไกลนะคะ แสดงว่าชาวราศีธนูนี้มีโอกาสเดินทางใกล้ๆได้นะคะในช่วงของเดือนตุลาคม เรามาดูนะคะ การทำนายดวงคร่าวๆโดยรวมนะคะประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2563 นะคะของชาวราศีธนูหรือชาวลัคนาราศีธนูนะคะก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ในเรื่องของการงาน ชาวราศีธนูนะคะดาวการงานของท่านยังคงเดินวิปริตผิดปกตินะคะอยู่ในภพลาภะ แล้วก็จะถอยหลังเข้าสู่ภพการงานในวันที่ 10นะคะแล้วก็ ดวงดาวจะเดินถอยหลังอย่างต่อเนื่องเลยนะคะจนเข้าถึงช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้นะคะ จึงจะหยุดวิปริตนะคะส่งผลทำให้ในเรื่องของการงานของชาวราศีธนูตั้งแต่ต้นเดือนนะคะไปจนถึงปลายเดือนตุลาคมนี้อาจจะได้รับผลกระทบที่ไม่ดีนะคะมีปัญหาค่อนข้างรุมเร้ามาเรื่อยๆนะคะตลอดทั้งเดือนเลยนะคะแต่ว่า ท่านชาวราศีธนูนะคะสามารถจัดการบริหารแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีเพราะว่า คุณสมบัติของชาวราศีธนูเนี่ยคือเป็นนักคิดนักเขียนนักวางแผนนะคะแล้วก็ ชาวราศีธนูเป็นผู้ที่มีความสามารถอย่างเหลือล้นนะคะสามารถแก้ไขเหตุการณ์อุปสรรคต่างๆนะคะ ได้อย่างทันท่วงทีนะคะแล้วก็แก้ไขเป็นไปในทางทิศที่ดีได้นะคะ ส่วนในเรื่องของดาวพุธ ในเรื่องของการงานนะคะ ดาวพุธเป็น อยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะแล้วก็มีพละกำลังเป็นมหาอุดด้วยนะคะมีคุณภาพเหลือล้นนะคะทำให้ ในเรื่องของการงานชาวราศีธนูในเดือนตุลาคมนี้ คือ การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็ถึงแม้จะมีปัญหาบ้างก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะในเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูนะคะดวงดาวที่ อยู่ในภพ การเงินของชาวราศีธนูเนี่ยยังคงเดินปกตินะคะแล้วก็ ครองตำแหน่งร่วมกับดาววาสนาส่งผลทำให้ในเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ คือดีขึ้นนะคะสังเกตได้เลยว่า ชาวราศีธนูบางคนบางท่านนะคะอาจจะได้รับโชคลาภนะคะหรือว่าการเสี่ยงโชคเก็งกำไรเนี่ยได้เงินทองมานะคะมาแก้ไขในเรื่องของปัญหาการเงินได้อย่างทันท่วงทีนะคะแล้วก็ มีการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับท่านใดอาจจะมีภาระหนี้สินเก่านะคะมีโอกาสที่ในการเสี่ยงโชคนะคะโชคลาภนั้นมาช่วยเหลือแก้ไขภาระหนี้สินของท่านได้ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ในเรื่องของความรักดาวความรักของชาวราศีธนูยังคงเดินแบบวิปริตผิดปกตินะคะอยู่ในภพลาภะของดวงดาวดวงชะตาของชาวราศีธนูและก็จะเดินถอยหลังกลับเข้าสู่ภพการงานครองตำแหน่งเป็นมหาอุดนะคะแล้วก็เป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะก็คือดาวพุธเลข 4นั่นเองส่งผลทำให้ในเรื่องของความรักของชาวราศีธนูนะคะถึงแม้จะมีปัญหาในเรื่องของการขัดแย้งในเรื่องของอำนาจนะคะการแข่งแย่งชิงดีอำนาจชิงเด่นกันเนี่ย ถึงแม้ว่าจะ แข่งแย่งชิงดีในเรื่องของว่าใครใหญ่กว่าใครเนี่ยแต่ว่า ชาวราศีธนูนะคะก็ยอมรับได้นะคะแล้วก็ ผ่านอุปสรรคแล้วก็ทัศนคตินะคะมองปัญหาในแง่ดีได้นะคะถึงแม้จะ ชาวราศีธนูจะได้รับตำแหน่งใดๆก็ตามนะคะชาวราศีธนูก็เป็นผู้ที่ยอมรับความคิดเห็นของบุคคลอื่นที่มีเหตุผลนะคะ ในเรื่องของวาสนาโชคลาภนะคะของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดวงดาวที่เกี่ยวกับ โชคลาภวาสนาของชาวราศีธนูนะคะ เดินสู่สภาวะปกติตั้งแต่วันที่1ตุลาคมนะคะแล้วก็มีพละกำลังสูงด้วยอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีชาวราศีธนูนี้มีโอกาสนะคะโชคลาภวาสนานี้คือถ้ามีการเสี่ยงโชคเก็งกำไรเนี่ยคือได้รับโชคลาภนะคะ เป็นไปอย่างที่คาดหวังไว้สมปรารถนาแน่นอนในเรื่องของการเงินการเงินทับตัวส่งผลทำให้ชาวราศีธนูมีเงินมีทองมากมายนะคะส่วนท่านใดที่มักแสวงหาโชคลาภนี้โอกาสนี้ก็มาถึงแล้วในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะสามารถเสี่ยงโชคได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำได้นะคะก็คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงคร่าวๆนะคะผูกดวงโดยรวมนะคะโดยการวางเอา ดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์นะคะมาทำนายดวงชะตานะคะ ก็ในเรื่องของโชคลาภนี้คือขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาว่าใครจะได้มากได้น้อยนะคะขึ้นอยู่กับว่ากรรมเก่านะคะหรือว่าบุญเก่าที่หนุนนำดวงชะตาของท่านเองนะคะฉะนั้นแนะนำให้ชาวราศีธนูหรือทั้ง12ราศีนะคะไปผูกดวงชะตาดูดวงเฉพาะเจาะจงดวงของท่านเลยนะคะกับนักดูดวงโหราศาสตร์นะคะที่ราคาค่าครูไม่ได้แพงมากนักนะคะเจาะเน้นดวงชะตาของท่านนะคะเฉพาะของท่านเฉพาะบุคคลไปเลยนะคะส่วนท่านใดที่เป็นสมาชิกของช่องถามดาวบอกดวงนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนะคะก็เป็นคลิปฟรีนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ